จิต12ดวงนี่แหละ มันควบคุมเราอยู่ ให้เราไปเกิดในอบายภูมิทั้งสี่ เราตกต่ำเลวทรามลงไปด้วยประการใด ก็เพราะจิต12ดวงนี่เอง ต้องควบคุมไว้ให้ดี ต้องเล่าเรียนเสียให้ชัดทีเดียว ถ้าว่าเล่าเรียนเสียให้ชัดแล้วรู้หน้ารู้ตารู้ขอบรู้เขตของมันแล้ว มันจะข่มเหงเราไม่ได้ ถ้าเราไม่รู้เท่าทันมันเสียแล้ว มันก็จะข่มเหงเราตามชอบใจ ในตัวของเรานี้ไม่ใช่ที่อื่น นี่แหละ มันเนื้อหนังปรมัตถ์ทีเดียว ฝ่ายความชั่วล่ะ เป็นเนื้อหนังของพระอภิธรรมปิฎกทีเดียวจิต12ดวงนี่แหละ ที่แสดงวันนี้แสดงแต่เพียง12ดวง เวลาไม่เพียงพอแล้วต่อไปจะแสดงเป็นลำดับไป อเหตุกจิตกามาวจรจิตรูปาวจรจิตอรูปาวจรจิต พอหมดเรื่องจิตแล้วแล้วก็จะแสดงรูป28มหาภูตรูป4อุปาทายรูป24หมดรูปแล้วจะแสดงนิพพานให้เข้าเนื้อเข้าใจแตกฉานใน4อย่างนี้ให้ได้ เพราะวัดปากน้ำเริ่มลงมือเล่าเรียนกันแล้วใน4อย่างนี้ ภิกษุสามเณรเล่าเรียนกันแล้ว ที่แสดงนี้ก็เป็นอุปการะแก่ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา ที่กำลังเล่าเรียนกันอยู่นี้ กำลังศึกษาอยู่ มีครูสอน พระทิพย์ปริญญาเป็นผู้สอนพระปรมัตถปิฎกนี้ ผู้สอนปรมัตถ์ไม่ใช่เล่นๆนะ ต้องมีภูมิพอ ต้องมีการศึกษาพอ ถ้าไม่มีการศึกษาพอแล้วก็ลูกศิษย์สู้ครู ถามกันเจ๊งแน่ทีเดียว ไม่ต้องสงสัยละ เพราะเป็นของที่ลึกซึ้งนัก ถามเจ๊งแน่ถามติดแน่ทีเดียว เพราะฉะนั้น อุบาสกอุบาสิกา ควรตั้งอกตั้งใจศึกษาเถิด ปรมัตถปิฎก เป็นเนื้อหนังพุทธศาสนาจริงๆส่วนวินัยปิฎกเป็นข้อห้ามข้อปราม ไม่ให้ทำชั่วด้วยกายด้วยวาจาเท่านั้น ส่วนสุตตันตปิฎกเป็นสายบรรทัด เป็นตัวอย่างว่าคนนั้นทำอย่างนี้เป็นสุขอย่างนี้ คนนั้นทำดังนี้พ้นจากทุกข์ พ้นจากไตรวัฏไปสู่นิพพานอย่างนี้ นั่นเป็นหน้าที่ของสุตตันตปิฎก ไม่ใช่เนื้อหนังของธรรม ส่วนปรมัตถปิฎกนี้ เป็นเนื้อหนังของธรรมจริงๆนะ ที่ดับสูญไปเสีย ไม่เกิดขึ้นในประเทศไทย เรียนกันแต่เปลือกผิวๆเป็นแต่กระพี้กระพี้ไป ก็เพราะมารขวางกีดกันไว้ ให้ศึกษาเผินไปหมด พุทธศาสนาก็จะถล่มทลายเพราะเนื้อธรรมไม่มีใครรู้แน่แท้ลงไป รู้แต่เปลือกแต่ผิวไปเสีย เหตุนี้ เราทั้งหลายควรตั้งใจเสียให้ดี ทั้งภิกษุสามเณร จงอุตส่าห์เล่าเรียนปรมัตถคัมภีร์อภิธรรมปิฎกนี้ให้แตกฉานชำนาญเถิด ไม่เสียที ที่เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา ที่ได้ชี้แจงแสดงมาตามวาระ พระบาลีคลี่ความเป็นสยามภาษาตามมัตยาธิบาย พอสมควรแก่เวลา เอเตนะสัจวัชเชนะ ด้วยอำนาจความสัตย์ที่ได้อ้างธรรมปฏิบัติตั้งแต่ต้นจนอวสานนี้ สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสุขสวัสดี จงบังเกิดมีแด่ท่านทั้งหลาย บรรดามาสโมสรในสถานที่นี้ทุกถ้วนหน้า อาตมภาพชี้แจงแสดงมาพอสมควรแก่เวลา สมมุติว่ายุติธรรมิกถาโดยอรรถนิยมความเพียงเท่านี้ เอวัง ก็มีด้วยประการฉะนี้ โอวาท พระมงคลเทพมุนี หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ จากพระธรรมเทศนาเรื่อง พระปรมัตถ์ อกุศลจิต วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2496